ที่พิพิธภัณฑ์เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยเปิดให้เด็กและเยาวชนได้เข้าร่วมชมฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมการแสดงดนตรีโปงลาง และกิจกรรมการแสดงจากเด็กนักเรียน พร้อมกับจัดซุ้มแจกอาหาร เครื่องดื่ม น้ำผลไม้ ของเล่น และอุปกรณ์การเรียนให้แก่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมงาน ส่วนกิจกรรมสันทนาการ ได้จัดให้มีการเล่นเกม การตอบปัญหาชิงรางวัล สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคต และเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่ดีงามและสร้างสรรค์ ให้สมกับคำขวัญในวันเด็กประจำปี พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ว่า รอบคอบ รู้คิด มีจิตสาธารณะ สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย